สวัสดีครับ คลิปนี้มาสั้นๆนะครับ เอาเคล็ดลับมาฝากสำหรับท่านใดที่คิดว่ามีโอกาสที่จะโดนหลอกโดนโทรมาแล้วก็มือถือค้างนะครับ ลองฟังคลิปนี้นะครับ เป็นไอเดียเล็กๆน้อยๆจากไอทีประจำบ้าน เผื่อว่าท่านโดนกับตัวจะสามารถรับมือได้ทันทีนะครับ ปกติแล้วมือถือของเราจะเชื่อมต่อตลอดเวลาด้วยการใส่ซิมหรือไม่ก็ Wi-Fi นะครับ แล้วทุกอย่างธุรกรรมต่างๆ จะเกิดขึ้นกับมือถือและอินเทอร์เน็ตนะครับ กรณีที่เราโดนหลอกคลิกผ่าน เอส เอ็ม เอส หรืออะไรก็แล้วแต่ถ้ารู้สึกไม่มั่นใจให้คุณตัดอินเทอร์เน็ตทันทีนะครับ หรือแม้แต่กำลังคุยไลน์โทรผ่านไลน์อย่างที่หลายๆท่านโดนนะครับ ก็สามารถที่จะตัดอินเทอร์เน็ตได้ รวมทั้งกรณีที่มือถือเราค้างแล้วด้วย ก็สามารถตัดได้เช่นกันทุกกรณีนะครับ วิธีของผมที่จะแนะนำก็คือ คุณสามารถที่จะใช้เข็มจิ้มซิม จิ้มลงไปที่รูซิมนะครับ ให้ทุกคนเตรียมตัวไว้ก่อน ให้สามารถที่จะหาเข็มจิ้มซิม หรือว่าเป็นคลิปหนีบกระดาษอย่างเร็วนะครับ เอามาจิ้มตรงนี้แล้วถอดซิมออกเลย ซิมคือหัวใจหลักของการเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตนะครับ คุณถอดซิมออกทันที อินเทอร์เน็ตก็จะหลุดทันที กรณีที่มือถือเราค้าง ผมไม่แน่ใจว่าทำไมไม่มีใครบอก ถ้าเป็นมือถือ Android เนี่ยมันจะปิดไม่ได้ หรือ iPhone แล้วแต่มันจะปิดไม่ได้ ให้คุณถอดซิมออก อย่างน้อยๆคืออินเทอร์เน็ตหลุดแล้วนะครับ หรือถ้าเป็นกรณีที่คุณใช้อินเทอร์เน็ตบ้าน คุณก็แค่วิ่งไป ปิดเราเตอร์ ถอดปลั๊ก เคลียร์ทุกอย่างให้ไม่มีอินเทอร์เน็ตเลย มือถือเราก็จะหลุดทันที มิจฉาชีพที่เชื่อมต่ออยู่ขณะนั้นก็หลุดทันที ธุรกรรมหยุดสนิทนะครับ หรือถ้าคุณไม่มั่นใจ บางบ้านมี Pocket Wi-Fi มีช่องทางอื่นๆ คุณก็ปิดให้เรียบร้อยทั้งหมด หรือวิ่งออกไปให้ไกลที่สุด ห่างจากอินเทอร์เน็ตที่สุดเท่าที่คุณคิดว่าจะเป็นไปได้นะครับ อย่างเช่นถ้าคุณอยู่ในบ้านมีอินเทอร์เน็ตหลายที่หลายชื่อที่คุณเคยเชื่อมต่อ คุณก็วิ่งไปหน้าบ้าน หรือวิ่งไปปากซอย ที่แน่ๆอินเทอร์เน็ตหลุดหมดแล้วครับ ไม่สามารถเชื่อมต่อได้แล้ว เนื่องจากว่าตอนนี้ซิมของคุณก็ไม่อยู่ อินเทอร์เน็ตของคุณก็ถูกปิด Pocket Wi-Fi ก็ไม่อยู่ มือถือของคนข้างเคียง มือถือของคนในบ้านก็ไม่อยู่ใกล้ๆ ฉะนั้นอินเทอร์เน็ตหลุดแน่นอน เป็นวิธีการปกป้องตัวเองจากการถูกมิจฉาชีพหลอกลวงนะครับ โดยการตัดอินเทอร์เน็ตง่ายๆแบบนี้นะครับ ทุกๆคนมีโอกาสที่จะโดนหลอกได้ทั้งนั้นนะครับ ฉะนั้นคุณต้องเตรียมตัวรับมือก่อนว่า ถ้าโดนหลอกแบบไหนบ้าง จะทำยังไง รับมือแต่ละวิธียังไง อันนี้เป็นไอเดียเล็กๆน้อยๆจากไอทีประจำบ้านนะครับ